ปรับสวัสดีทุกคนมือนี้มาขึคืนมาค้ามอยู่เหยียดครั้งแหลเนาะพอว่ายอยากกินมาค้ามให้มาค้างปโปรดร้ายเลยอยากไปเบ่งนอะมาค้ามตอนนี้ก็ึ้นฮอดป้ายเนาะป้ายกับบ่อซุงปนดยเนานะเก็บท่งหนึ่งมากิน Dạ nghe kè quá. Lại đi Khăn dù lạng hông, men bỏ đi gọi chị bỏ đi gì đấy, dù đi gọi Cái gọi đi gọi thông คตรชิวเลยนะทุกคนอยากินแห้งเลยสละมาถ่ายคลิปเลยเป็นวกหมายนถ่ายคลิปนะต้องเก็บให้ได้ทุงนึงจกมืมียาซาวเวียดเียนซาวเวียดเนย เป็นโค้ดใปม่มาเป็นโคกใหม่ละมั้งชนีดแบบว่าระวังที่สุดเลยทุกคน Và mi ừ, lùm lên nữa tùng nổi Còn nó văng lên thực hơn Giảm tốc เอาเตรียมถงกรพอเอาซ้ําเตรมถงพอนะตัวน,นี้มากับหมูเนาะที่เฮาบ่จักดอกาบอนมีมะขามเ,มน,เานี้นาจักนี่เอ้ยแม่นเสร็จ้น้องแล้วเฮาแล้วเฮาสิไปตัดตนกินเนาะทุกคน ยกยบอ่ะยุงเลสดด้เปื่อนเจ้าก็อยากินเหี่ยนะนะอืมอืมเปื่อนกับบอดายีนเลือดเห็นไหม

ข้างางสมน้ำลายแตกเว้ยบกากิน้ำลายแตกเลยตนี้กินลนะครับทุกคนสามีนหัวหัวหัวช่จะเาไปตกจเดียวาได้คือาไหมจ๊ nào được ơi ơi một sườn đầu tiên ]identified? ăn mè oh! Quên... ở Việt Nam mọi người ơi Phố tí có cần là đi có กกน้ากิน้อ้เงินเยร์นาขึ้นมึงกินมะขาม้าะมะขามปะอวปลาเหมะขาแเลยพกเชรเวดจีนเล้มไดเลนะพเพชรนเรดีเพชรลายประเม็นแกว ตัวเมเป็ดโคนอืมอืมอหมอนกันน่นี่อหมนกัน